สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพรพาเพลินอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้พรก็พามาซื้อผักค่ะที่คุณป้าแกตั้งขายไว้ตรงกระท่อมเล็กๆข้างหน้า แล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้สวนผัก ตรงนี้ก็จะเป็นถนนรถที่ผ่านไปผ่านมาก็จะแวะซื้อได้ ก็อันนี้พรเอาไปแล้ว3อย่างมีนี่ค่ะมันฝรั่งหนึ่ง แล้วก็เป็นบวบน่าจะบวบหนึ่งแล้วก็ อะไรอีก ต้องไปดูฝั่งโน้นกัน อันนี้เป็นหอม ดอกกุหลาบ นี่ค่ะเรากำลังคุยกันอยู่ค่ะ
ドンキ、
向こうの方。
ビッグレー、ビッグレー、
あ、ドンキ、ドンキある。
นี่ค่ะผลนี้อร่อยมาก
あの方。
ビッグレー。
あ、ビッグ。
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผลหม่อนค่ะ ผลบักเอฟเลยค่ะ ผลใหญ่มาก ใหญ่มาก อันนี้แกปลูกเองค่ะ
これはダメ、あれは見せない。
เปรี้ยวอร่อย
อ๋อ
เปรี้ยวหวาน
すみません。
そしてね、買ってもらったのね。何、晩ご飯は
ตอนนี้เป็นพวกผักสลัดผักหลายอย่าง
朝と昼は会社。うん。
うん。
昼は
昼は自分作った。
会社はお弁当くれるの。
อันนี้ค่ะที่เราซื้อ
うん。ね。夜は自分で作るのね。
อ๋อมันฝรั่ง 2
3人一緒にいる。
อันละ100แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นบวบ
み、みจูเน
ถุงละ 100ค่ะ ถูกมาก
ん
มันบอก
เดี๋ยวพรจะพาไปดู
มิจู
ฝั่งนู้นค่ะ
あ
อันนี้ผลนี้ก็จะเปรี้ยวๆหวานๆ
แล้วว่ามีสาม ซังเนง
三人一緒。うん、違う。
違うไป
ให้เขาคุยกันต่อ
日本来てよかった。
สวยมากค่ะ
日本いいな。
ด
タイ国。タイは暑いのね。
อกอะไรก็ไม่รู้
行ったことない。タイって行ったことない。行ったことない。
ก็อันนี้จะเป็นต้นฟักทอง
はい。
ね。帰りたい。
ตรงนั้นเป็นมันเทศ
親と一緒に
อันนี้ก็จะเป็นต้นเผือก
なんで
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ เหมือนผักบุ้งเลย อุ๊ย พรว่ามันน่าจะเป็นผักบุ้งนะคะ อันนี้ อ๋อ ประเทศญี่ปุ่นปลูกผักบุ้งแบบนี้ด้วยเหรอ อันนี้ก็เป็น อะไรอะ นึกแป๊บ หอมใหญ่ค่ะ ต้นหอมใหญ่ ฝั่งนู้นก็จะเป็น น่าจะ ฟักหรือเปล่าคะ นั่นจะเป็นต้นฟัก อันนั้นน่าจะเป็นต้น ผักกาดกะหล่ำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ น่าจะเป็นต้นกะหล่ำ ที่แบบ ตัดหัวออกไปแล้วมันก็เหลือข้างล่างแล้วก็ไม่ได้ตัดออกเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็น นี่คือ อันนี้ก็เป็นมะเขือยาวค่ะ ขอซื้อแต่แกบอกว่ามันยังไม่โตค่ะ รอให้มันโตก่อน อันนี้ก็เป็นต้นพริกหยวกค่ะ พริกหยวก กำลังตูมๆอยู่เลยค่ะ อันนั้นต้นอะไรก็ไม่รู้ อันนั้นเป็นต้นแตงค่ะ ต้นแตงยาว ตรงนี้ก็เป็นผักสลัด อันนั้นก็เป็นผักกาด พาไปดูแตง ส่องระยะไกลค่ะ แตงเขาจะยาวเรียว ยังเป็นผลเล็กๆอยู่เลย ก็ฝั่งนี้ก็เป็นมะเขือเทศค่ะ แต่ว่าพรอยากได้แต่ว่ามันยังไม่สุก แกบอกว่าเดี๋ยวให้สุกก่อนนะคะ ค่อยมาซื้อ ผลใหญ่มาก นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแตงโมนะคะ พรว่า น่าจะเป็นต้นแตงโม ดูจาก ลักษณะต้นแล้ว อันนั้นก็น่าจะเป็นต้นฟักทอง อันนั้นต้นอะไรไม่รู้อะ ดอกสวยมากค่ะ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นอีกค่ะ <laughs> ผมไม่พาไปแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นบ๊วย เดี๋ยวเราจะเดินกลับไป อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นมันหวานประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีราคาที่ค่อนข้างจะ สูงค่ะ แพง อันนี้น่าจะเป็นแฟนแกค่ะ ค่ะ วันนี้พรก็พามาดูผัก ที่คนญี่ปุ่นปลูกขายตรงทางถนน ก็เป็นกระท่อมเล็กๆ แล้วก็มีถนน แล้วก็ปลูกผัก หลายชนิดเลยค่ะ ก็เป็นฟักทอง แต่ที่พรตื่นเต้นที่สุดก็คือเนี่ยค่ะ มันผลใหญ่มาก เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก มันจะเปรี้ยวๆหวานๆ พรเคยแวะมาซื้อผักตรงนี้แล้วค่ะรอบหนึ่ง นี่ค่ะ ผ่านมาประมาณครึ่งเดือนแล้วค่ะ ผลก็ยังอยู่ นานมากเลย นี่ค่ะ วันนี้พรก็พามาดูแค่นี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ช่างเด้ง